สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับที่จะทำให้เครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นนะครับ S24 Ultra นะครับโทรศัพท์เครื่องนี้นะ เล่น ต้องบอกว่าเล่น Emulator นะครับของตัว Nintendo Switch นะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Emulator ก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ผมใช้ตัวไหนนะครับ นี่นะครับผมจะใช้เป็นตัว Sudachi ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมนะครับที่ผมลงไว้ในเครื่องตัวนี้นะ S24 Ultra นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ โดยการต่อจอยตัวนี้นะครับ BSP นะครับ D6 ตัวนี้นะครับ ในการใช้เล่นให้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าทำอย่างไร เอาเกมง่ายๆนะครับ ก็เป็น Mario ละกันนะครับมาเปิดจอยก่อนนะ ลืมเปิดจอยนะครับ มาเดี๋ยวเราต่อจอยก่อนนะครับ ผมหรี่เสียงนิดนึงนะ นี่นะครับ ภาพค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะ มา กดไปเลย มาเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะ smooth แค่ไหนนะครับ เวลาเราเล่น Emulator ของ Nintendo Switch นะครับ ก่อนอื่นก็เลือกด่านก่อนเนาะ เอาด่านนี้แล้วกันนะครับ เอาด่านแรกๆแล้วกันนะครับ นี่ มันจะได้ดูง่ายๆนะครับว่าเป็นอย่างไร อ่ะ อันนี้แล้วกัน ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ จะได้เห็นกันง่ายๆนะครับ เห็นไหม โอ้โห แทบที่จะแบบเล่นได้เนียนมากนะครับ เนียนกริบเลยนะสำหรับตัว มีบางจังหวะนะครับที่มีกระตุกบ้างนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกของตัว Nintendo Switch นะครับ นี่ครับ แต่ถือว่าโดยรวมเล่นได้โอเคเลยนะครับ นี่นะครับ มีบางจังหวะที่จะเป็นกระตุกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีบางจังหวะที่กระตุกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมอื่นกันบ้างนะครับ ว่าในตัว Sudachi นะครับที่ผมใช้เป็น Emulator ตัวนี้นะครับ เล่นเกมอื่นเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกัน เอาเป็นเกม น่าจะเพื่อนๆอยากเล่นกันเนาะในส่วนของ Zelda แล้วกันนะครับ ภาพเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้จะเป็น Zelda ภาคแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างเกมพวกนี้นะครับ ก็ต้องรอสักครู่เนาะนะครับ ให้มันโหลดเกมรันเกมก่อนนะครับ นี่นะ continue ไปเลยนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ไป โหลดไป แล้วต้องบอกว่าเล่นใน S24 Ultra นะครับ ภาพสวยมากๆเลยเนาะ ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำเต็มตัวนะครับว่าให้สนับสนุนของที่เป็นเล่นผ่าน Emulator เนาะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการเล่นแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ภาพสวยไหมเพื่อนๆ โอ้โห ภาพสวยงามมากนะครับ คมมากๆด้วย เดี๋ยวลองฟันดาบให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับสำหรับตัว Emulator Sudachi ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะมาสอนในเรื่องของการลงแล้วกันนะครับ ในอนาคตนะครับก็น่าจะออกมีในส่วนของ Driver นะครับ มันจะต้องใช้ Driver ในส่วนของการ์ดจอกราฟิกนะครับ มาใช้ก็อาจจะลื่นกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับณปัจจุบันได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้โอเคไหมโอเคเลยเดี๋ยวผมให้ดูอีกเกมแล้วกันนะครับ เกมที่ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นเลยนะครับ เกมนี้นี่ อันนี้ผมก็ชอบเล่นนะ จะคล้ายๆนะครับ คล้ายๆ Dead Cells นะครับ ที่อยู่ในมือถือเนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับมาโหลดที่เราเล่นไว้นะครับ ก็เล่นไม่ไกลนะครับ เล่นไม่ไกลเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ Test Emulator นะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นเกมอย่างเงี้ยกราฟิกไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าสบายสบายนะครับในการเล่นสบายเลยนี่ครับฟันดาบฟันดาบเดินไปอ่ะถ้าเป็นเกมแนวเนี้ยต้องบอกว่าเล่นลื่นๆเลยนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่าเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะลอง test นะครับในส่วนของเกม Nintendo นะครับ ก็ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ แล้วก็ ไม่ได้สนับสนุนนะครับให้เล่นเกมที่เป็นเกมแบบพวก ROM พวกนี้เนาะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เรื่องของ ลิขสิทธิ์ของเขาด้วยนะครับแต่ว่าเราวันนี้เรามาก็เป็นแนวทางศึกษาแล้วกันนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมถ้าเอฟเฟกต์เนี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ย ไม่กระตุกเลยนะครับถ้าเป็นเกมแนวภาพแบบนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแนวทางศึกษานะครับแล้วก็มาสอนวิธีการลงนะครับสำหรับใครที่อยากจะลง emulator ของตัว Nintendo Switch ชื่อว่าตัวนี้นะครับชื่อว่า Sudachi นะ เราจะออกก่อนนะครับตอนนี้ออกก่อนเลยก็เนี่ยมีเกมที่ผมจะ test เลยเยอะเลยนะครับ นี่ครับรูปหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันเขาเป็นตัวนี้นะครับนี่ Sudachi ตัวนี้ บ่ะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับวิธีการลงนะครับมาสอนการลงเดี๋ยวเราจะมาสอนการลง Sudachi นะครับ Emulator ของตัว Nintendo Switch นะครับขั้นแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลบออกก่อนนะเพื่อที่จะทำการลงใหม่นะครับถอนการติดตั้งไปก่อนเลย นี่นะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะ หายยัง เรียบร้อยแล้วครับ Sudachi หายไปแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆนะครับตั้งแต่วิธีการลงตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าต้องใช้ตัวไฟล์ตัวไหนบ้าง นี่นะครับเราก็เข้าในส่วนของตัวนี้ครับผมได้ทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ สำหรับตัวไฟล์ตัวนี้นะครับเราก็เข้ามาในส่วนของดาวน์โหลดเลย นะครับหลักๆเลยนะครับหลักๆเลยของตัวนี้นะจะเป็นในส่วนของตัว แอปพลิเคชันตัวนี้ครับนี่ Sudachi นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถโหลดในอินเทอร์เน็ตได้เลย ทีนี้นะครับในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเราลองค้นหาก็ได้นะครับผมจะไม่ลงลิงก์ไว้ให้นะครับในส่วนของ ลิงก์ดาวน์โหลดของตัวนี้ นะครับ พอป้องกันนะครับป้องกันในส่วนของ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการลงตัวนี้ด้วยเพราะว่าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าแอปพลิเคชัน Sudachi เนี่ย มันไม่ได้อยู่ใน Play Store นะครับก็ต้อง ยินยอมความเสียหายของเพื่อนๆเองนะครับถ้าเกิดว่ามี เกิดอาการเครื่องมีปัญหานะครับหรือจะมีปัญหาในส่วนอื่นๆนะครับในส่วนตรงนี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการลงนะครับเราก็เข้าในส่วน Sudachi ตรงนี้เลย แล้วนะครับสำหรับเครื่องของเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นขึ้นแบบนี้ มันจะไม่ให้ลงนะครับในส่วนของ APK นะเราก็เข้าในส่วนของการตั้งค่าเลย แล้วก็ให้การอนุญาตไปครับ หลังจากให้การอนุญาตแล้วนะครับก็จะทำการติดตั้งแบบนี้เลย นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาตัวรองมานิดนึงนะ มันจะได้ไม่ลื่นนะครับไม่ลื่นไม่ลื่น โอ้โหฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ไม่ลื่นละ อ่ะ เอาตรงกลางตรงกลางหน่อยนึงนะครับ นะครับ จะขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแอปพลิเคชัน Sudachi ตัวนี้นะครับ แล้วก็จิ้มคำว่าเสร็จเลย แล้วนะครับ ผมจะทำการทุกครั้งนะครับ ในการลง APK ผมจะทำการปิดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เผลอไปลง APK นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้ก็อันตรายเนาะในเรื่องของแอปพลิเคชันภายนอกนะครับ เราต้องระวังกันนิดนึง หลังจากที่เราลงแล้วนะครับ เราก็มาดูเลยนะครับ ในตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับสำหรับโทรศัพท์ของผมที่บอกไปเนาะจะเป็น S24 Ultra นะครับ มันจะไปอยู่ในนี้นะครับนี่ มันจะไปอยู่ในนี้นะครับ ในส่วนของ Gaming Hub นะครับ แล้วก็เข้าไปเลย แล้วนะครับแอปพลิเคชันก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันขึ้นเป็นรูปแบบไม่ขึ้นไอคอนเนาะ เพราะว่าผมได้ทำการลบจาก Gaming Hub ตัวนี้นะครับ ก็ได้ขึ้นเป็นไอคอนตัวนี้นะครับ Sudachi ตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราจิ้มเข้าไปเลย เราก็เข้าเริ่ม Get Start นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะให้มันแจ้งเตือนไหมนะครับ ผมจะเป็นไม่แจ้งนะครับ skip ไปเลย แล้วก็คีย์นะครับในการลงแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เราจะต้องทำการลงคีย์ด้วย port key นะ เราทำการเลือกเลยครับ แล้วเลือก port key นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน18.000 นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะเลือก port นะครับ key ตรงนี้เลย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราทำการลงคีย์ของมันไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ add เกม อันนี้จะให้เลือกในส่วนของโฟลเดอร์ที่เก็บเกมของเรานะครับ เราก็จะไปในโฟลเดอร์ของโทรศัพท์ของผมเลยนะครับ ผมจะใส่ในส่วนของ ROM NS นะครับ นี่ Nintendo Switch นะตัวนี้ นี่ครับ ก็จะมีเกมที่ลงไว้ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเลือกคำว่าใช้โฟลเดอร์นี้ กดที่อนุญาตครับ แล้วก็ตกลง หลังจากนั้นนะครับจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ continue ไปได้เลย เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ แต่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะว่า มันจะเข้าไปเล่นได้ไหม ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ลงในส่วนของ driver นะครับ ก็เข้าไปเล่นได้นะครับ เข้าไปเล่นได้ ทีนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ แนวตั้ง ผมจะมาสอนวิธีการลงในส่วนของ driver graphic นะครับ และในส่วนของเฟิร์มแวร์ของเขานะ ตรงนี้นะครับ มันน่าจะอยู่ในตัวโทรศัพท์ผมอยู่แล้ว มันก็เลยสามารถเล่นได้ แต่สำหรับคนที่ลงใหม่นะครับ ให้เราเข้าตรงนี้นะ นี่นะครับ เข้าในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ GPU Driver Manager นะครับ เข้าไปก่อนเลย ตรงนี้นะครับ มันจะเลือกเป็น System GPU Driver นะครับในส่วนของ CPU ของเรานะครับ ผมจะโหลดในตัวใหม่ล่าสุดเขาเป็นตัวสำหรับ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ ตรงนี้แล้วก็กด install ไป แล้วเราก็ไปหาเลือกนะครับ ที่ผมดาวน์โหลดไว้นะตรงนี้ มันจะชื่อว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เราต้องเข้า Quick Share ก่อนนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเนี่ยครับ Turnip นะครับเวอร์ชัน24.3.0 นะครับ R2 ตัวนี้นะครับเขาทำในส่วนของ Graphic Driver มาใช้กับตัว Snapdragon 8 Gen 3 เลย เราก็จิ้มเข้าไป นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ Mesa Turnip Driver นะครับ นี่ตัวนี้แล้วนะครับ ตรงนี้สังเกตเห็นนะครับ เราก็ทำการเลือกอย่างนี้นะ เลือกตรงนี้ไปนะครับ คืออันนี้คือลง GPU driver แล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราจะเข้าไปในส่วนของการลงเฟิร์มแวร์นะครับ เดี๋ยวนะ Manage Sudachi นะครับ Data ตรงนี้นะครับ Manage Sudachi Data นี้เราก็จิ้มเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ เราจะมา install firmware นะครับ อีกครั้งหนึ่งนี่นะ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปนี้นะครับ แล้วเลือกนะครับ ผมได้ทำการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์มันจะเป็นตัวล่าสุดนะครับ เฟิร์มแวร์ตรงนี้ 18.1.0 นะครับ .10 ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เราจิ้มเข้าไป 1 ครั้งนะครับ มันจะทำการ install firmware ของตัว Nintendo Switch นะครับ นี่ครับ import success แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการเล่นได้เลยนะครับ เล่นได้เลย สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการลงง่ายๆนะครับสำหรับตัว S24 Ultra นะครับ ลงแอปพลิเคชัน Sudachi แบบนี้นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็จะเล่นได้นะครับ เรามาดูในส่วนของการตั้งค่านิดนึงเนาะ ตั้งค่าของผมจริงๆแล้วมันก็ไม่มีตั้งค่าอะไรวุ่นวายนะครับ เวลาเราออกนะครับ เราจะทำแบบนี้แล้วก็ exit นะครับ emulator วิธีการตั้งค่านะครับ เราจะเข้าไปดูในส่วนของ advanced setting นะครับ ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับการ setting ของตัว ROM ทั้งนั้นเลยนะ เราเข้ามาเมนูแรก system ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เลือกแบบนี้นะครับ ก็เลือกตามผมได้เลยนะครับ เราเลือกเป็น limit speed ตรงนี้ไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็น limit speed เปอร์เซ็นต์ 100%นะครับ ก็เป็นตามตัวแอปพลิเคชันที่เขาตั้งให้เลย แล้วนะครับในส่วนของกราฟิกตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายทีนะ ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ตรงนี้ก็ลองปรับดูนะครับ เราจะปรับเป็น High แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่อันแรกนะครับ เมนูแรก Accuracy นะครับ ตรงนี้ Level นะ เลือกเป็น High แบบนี้ แล้วก็ Resolution นะครับต้องบอกแบบนี้นะ ในส่วน Resolution นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันคมชัดเหมือนเครื่อง Nintendo Switch เลย เราเลือกเป็น 1x แบบนี้นะครับ 720p ทับ 1080p แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะได้ภาพที่คมชัด แต่ถ้าเกิดว่าสเปคเครื่องของใครนะครับ ไม่ได้ระดับแบบแรงๆมากๆนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เลือกแบบนี้เป็น 0.75 ก็ได้แบบนี้นะ แต่ว่าต้องบอกว่าความละเอียดของภาพนะครับ มันก็สู้กันไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสนะครับ เพื่อความไหลลื่นนะครับ ก็เลือกเป็น 0.75 แบบนี้ก็ได้ และในส่วนของ VSync นะครับ ก็จะเป็น FIFO นะครับ on แบบนี้นะครับ Bilinear นะครับ ตั้งค่าแบบนี้เลยตามผมเลยนี่นะครับ แบบนี้ถ้าเกิดว่าของใครไม่เหมือนแบบนี้นะ แล้วเล่นไม่ได้นะครับ ก็ลองตั้งแบบนี้นะครับ ให้เหมือนผมแบบนี้เลยนี่นะ นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ในส่วนของภาพไม่ให้เหลือขอบดำเนาะเราก็เลือกนี้ aspect ratio นะครับ ratio และ aspect ratio ค่าเดิมของเขาจะเป็น default แบบนี้นะครับ 16:9 แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันเต็มจอไม่เหลือแถบดำเลยนะครับ ใช้กับตัวจอยนะครับ ก็เลือกเป็นข้างล่างนะครับ นี่นะครับ มันจะบอกให้พอดีกับตัวหน้าต่างของเรา แต่ผมจะเลือก 16:9 แล้วกัน นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากด back ไปหนึ่งที แล้วเรื่องของเสียงนะครับ เราก็ตั้งได้ว่าต้องการ output เป็นตัวไหนตัวไหนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะ หลังจากนี้นะครับ เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเข้าในส่วนของเกมกันเลยนะครับ back กลับไป ในส่วนของเมนูนะครับ มันจะมี 3 แท็บแบบนี้นะครับ เกมค้นหานะครับมันนี่ก็จะค้นหาในส่วนของเกมที่มีในเครื่องเรา แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะใช้เมนูนี้นะครับ และไอคอนตัวที่ 3 ก็คือ Setting นั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูเพื่อนๆดูนะครับ เอาเกมที่ดูอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ Kirby แล้วกัน จะเล่นให้เพื่อนดูอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราทดสอบลงไปให้ดูแล้วเนาะในส่วนของ Mario แล้วก็เกมHollow Knight นะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อนิดนึงนะ เชื่อมต่อจอยนะครับ แล้วผมจะสอนวิธีการตั้งค่าจอยด้วยนะ หลังจากนั้นนะครับ เราเข้าเกมเลย เข้าเกมก่อนนะครับ เข้าเกมก่อน แล้วก็นำมือถือมาใส่กับตัวจอย เชื่อมต่อจอยไว้แล้วนะครับ นี่นะฮะอ่ะตรงหน้าจอไหม use ไป แล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เนาะ เป็นแบบจำลองปุ่มแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้ขึ้นแบบนี้อ่ะนะครับ เราเลือกก่อน ใครไม่อยากให้ขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็สำหรับโทรศัพท์ผมนะครับ Samsung นะครับ ให้เรากด back หนึ่งทีนะครับ นี่ แถบผมจะทำการซ่อนอย่างนี้กด back หนึ่งที มันจะสู่ในส่วนของขึ้นหน้าต่างด้านซ้ายมาแบบนี้ เราเข้าในส่วนของ Control ครับ แล้วเราจะไปตั้งค่าจอยถ้าเกิดว่าใครจะต่อจอยนะ ผมต้องบอกงี้เลยว่าจะเล่นเกมพวก emulator นะครับ ยังไงแล้วก็ต้องจอยพวกนี้ และในส่วนของจอยที่ผมมีนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะครับ นี่ครับ player ที่ 1 มันก็จะขึ้นเห็นไหมครับ connect ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ controller ก็จะเลือกเป็นPro Controller นะครับ แล้วก็ Auto Map นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเป็น Xbox นะครับ เพราะว่าเราใช้โหมด Xbox อยู่นะครับ เราก็เลือกเป็น Xbox ตรงนี้เลย นี่นะครับ โปรไฟล์เราก็สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจอย D6 อย่างนี้นะครับจะได้เข้าใจง่าย เพราะว่าผมจะมีอยู่ 2 จอยเนาะ เรียบร้อยครับ D6 แล้ว นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมา mapping แล้วนะครับ ในส่วนปุ่ม A ปุ่ม B ตรงนี้นะครับ back กลับไปจะขึ้น D6 แบบนี้แล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดูมันมีในส่วนของตัวนี้ใช่ไหมครับ บังหน้าจอเรา เราเข้าไปครั้งหนึ่ง นี่นะครับ Overlay Option นะครับ ให้เข้าในส่วนของเมนูนี้ หลังจากนั้นนะครับ ใครอยากจะปิด FPS นะมันจะขึ้นอยู่เวลาครั้งลงครั้งแรกนะ เราปิดไป มันจะขึ้น frame rate ให้เราดูนะว่าตอนนี้ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ในส่วนของจะให้ในส่วนของปุ่มตรงนี้หายไปนะครับ เราติ๊กเลือกออกไปตรงนี้นะครับ Show Overlay ให้ติ๊กออกไปเลย เห็นไหมครับ ก็จะปิดไปแล้ว แล้วจะมีอะไรอีกนะครับ D-pad Slide ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ Touch Screen ติ๊กถูกไว้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นี่นะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับในการตั้งค่า เราก็สามารถเข้าตั้งค่าในส่วนของตรงนี้ได้ด้วยเห็นไหม อยู่ในเมนูนี้นะครับ แต่ว่าตั้งค่าโดยรวมแล้วเวลาเราเข้าเกมแล้วนะครับเห็นไหม มันจะตั้ง resolution ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ความละเอียดของหน้าจอตั้งไม่ได้ ตรงนี้ก็ตั้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะตั้งค่าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งต้องออกเกมก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปในส่วนของการเล่นให้ดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไร กรณีนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมีโอกาสที่เกมมันจะค้างแน่นอนนะครับ มันสู้ในส่วนของ ตัวเครื่อง Nintendo Switch เขาไม่ได้เลย อย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้ให้เป็นกรณีศึกษาไปกัน เราก็ทำการออกแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เข้าใหม่เลย บางครั้งอาจจะมีค้างได้บ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของซอฟต์แวร์ของ Sudachi เขาก็ ไม่ได้เสถียรเต็ม 100% นะครับ ที่จะบอกว่าจะเล่นในส่วนของ Emulator ได้เต็มร้อยขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น นะครับ แต่มันก็เล่นได้ในกรณีที่แบบเราก็เนี่ยครับอ่ะ เห็นไหมก็จะเล่นได้สักพักหนึ่งครับ มันจะลื่นไหลเองอย่างนี้นะ กระโดดไปกระโดดไปอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ แต่ถ้าว่าฉากที่มันมีobject เยอะๆนะครับเอฟเฟกต์เยอะๆเนี่ย ก็มีอาการหน่วงหน่วงแบบนี้เห็นไหม นี่ครับ คือผม บอกงี้ดีกว่ามันใช้ประมาณว่าเราแก้ขัดมันมากกว่า ครับ ตรงนี้มันก็ยังไม่ได้ถือว่าสำหรับ CPU นะครับ ในส่วนของที่ทำออกมาสำหรับ Snapdragon 8 Gen 3 เนี่ยทำมาออกมาได้ 100% นะครับภายภาคหน้าอนาคตนะครับ ที่ซอฟต์แวร์ GPU นะครับ Driver ถ้าเกิดว่าทำออกมาได้เนียนๆกว่านี้นะครับ อาการกระตุกพวกนี้ก็จะหายไปนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีมากๆแล้วนะครับ นี่เห็นไหมก็ถือว่าเล่นได้นะครับ เล่นได้แต่ว่าถ้าใครไม่อยากที่จะแบบเสียอารมณ์นะครับ เวลาเล่นพวกนี้มันกระตุกอาการกระตุกมันมาอยู่แล้วนะครับ ใครไม่อยากเสียอารมณ์ในการแบบเจอภาพกระตุกแบบนี้นะครับ ก็ต้องแนะนำว่าไปเล่นในตัวของแท้เขาเลยนะครับนี่แต่นี้ให้เป็นกรณีศึกษาสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอสอนการลง Emulator นะครับ Emulator นะครับของ Nintendo Switch นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งแต่ก่อนจะเป็นในส่วนของ Yuzu นะครับเนื่องจาก Yuzu เขามีปัญหาโดนฟ้องร้องไปนะครับ ก็ทำการปิดตัวลงไปแล้วก็เหลือตัวนี้นะครับ ที่มาแทนแต่ต้องบอกว่าตัวนี้ก็เหมือนตัวโคลนของตัว Yuzu นะครับ แล้วมันก็ไม่อยู่แต่ก่อน Yuzu นะครับจะอยู่ในส่วนของ Play Store นะครับทีนี้โดนถอดออกและโดนฟ้องร้องไปแล้วนะครับ ก็จะไปตัวนี้แทนนะครับสำหรับ sudachi ตัวนี้ ก็เหมือนเป็นร่างที่ 2 ของตัว Yuzu นั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการลงนะครับ วันนี้ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆจะได้เรียนรู้นะครับ วิธีการลง Emulator นะครับสำหรับเครื่อง Nintendo Switch มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่ใครสำหรับอยากจะลองทดลองดูว่าเอ้ยเกม Nintendo Switch เป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นได้เต็มอรรถรสเต็มประสิทธิภาพจริงๆนะครับ ผมก็แนะนำเกมของแท้ที่เป็นของเครื่อง Nintendo Switch เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าติดเกมมากๆนะครับ พอเริ่มเอาจอยมาใช้แล้วก็ติดเกมมากๆเนาะผมจะมีอีกตัวนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยผมจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นของ GameSir Galileo G8 นะครับ ตัวนั้นจะเสียบเข้าพอร์ต Type C แต่ว่าอันนี้เพื่อความสะดวกสบายเนาะที่มันไม่ต้อง Type C ก็จะเป็น BSP D6 ตัวนี้นะครับ ผ่านตัวบลูทูธนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีนะฮะแล้วจะมีข้อดีข้อเสียสำหรับจอยที่ราคาถูกแล้วก็ราคาแพง เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกคลิปหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ ไปแล้วครับ